ย้อนรอยประวัติศาสตร์ The First Asian Highway Motor Rally การแข่งขันแรลลี่ครั้งประวัติศาสตร์ ณ นครหลวงเวียงจันทน์ ในเดือนเมษายนปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นครหลวงเวียงจันทน์ได้จารึกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ในฐานะจุดเริ่มต้นของ The First Asian Highway Motor Rally หรือการแข่งขันแรลลี่รถยนต์ทางหลวงสายเอเชียครั้งแรกสุดยิ่งใหญ่ การแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการประลองความเร็วและความทนทานของยานยนต์และผู้ขับขี่ แต่ยังเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่จัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ และเฉลิมฉลองการเปิดตัวโครงข่ายทางหลวงสายเอเชีย Asian Highway Network ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเชื่อมโยงประเทศต่างๆ ในทวีปเอเชียเข้าด้วยกัน ทั้งในด้านการค้า การท่องเที่ยว และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์นี้จัดขึ้นโดยคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจแห่งเอเชีย และตะวันออกไกลของสหประชาชาติ ซึ่งปัจจุบันคือคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งเอเชียและแปซิฟิก โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเส้นทางหลวงสายเอเชีย ในการเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญของภูมิภาค ก่อนวันแข่งขัน นครหลวงเวียงจันทน์เต็มไปด้วยความคึกคักและมีชีวิตชีวา บรรดารถยนต์หลายรุ่นและสัญชาติกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คัน ซึ่งรวมถึงรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถบัส และแม้กระทั่งรถบรรทุก ได้ทยอยเดินทางมารวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน โดยในวันที่ สิบสี่ เมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ได้มีกิจกรรมการตรวจสภาพรถ Scrutineering เพื่อให้แน่ใจว่ารถทุกคันมีความพร้อม และเป็นไปตามกฎกติกาการแข่งขัน สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวเมืองเวียงจันทน์เป็นอย่างมาก การแข่งขันครั้งนี้ได้รับความสนใจจากนานาชาติ มีทีมผู้เข้าแข่งขันจากทั้งประเทศในยุโรปและเอเชีย แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งคือ การได้รับเกียรติจากพระบรมวงศานุวงศ์แห่งราชอาณาจักรลาว ที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันด้วย ซึ่งช่วยเสริมสร้างบารมีและความสำคัญให้กับการจัดงานในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง โดยมีเจ้าสุริยะเพชรราช พระญาติของพระมหากษัตริย์ ทรงขับรถเฟียตหมายเลข หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และเจ้าปัญญาสุวรรณภูมา พระโอรสของนายกรัฐมนตรีสุวรรณภูมา ทรงเข้าร่วมการแข่งขันด้วยรถยนต์หมายเลข แปดสิบสาม ในเช้าวันที่ สิบห้า เมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า พิธีปล่อยตัวนักกีฬาได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ณ จุดปล่อยตัวลานวัดพระธาตุหลวง ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ ท่ามกลางบรรยากาศอันน่าตื่นเต้น และการจับตามองของสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศ การแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการวัดผลด้านความเร็ว แต่ยังเป็นการแข่งขันในรูปแบบแรลลี่ ที่ต้องควบคุมเวลาและความเร็ว Time Speed Distance ไปตามเส้นทางที่กำหนด หลังออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ ขบวนรถแรลลี่ได้มุ่งหน้าข้ามแม่น้ำโขงด้วยเรือแพขนานยนต์ ไปยังจังหวัดหนองคายประเทศไทย เนื่องจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในขณะนั้น การข้ามแม่น้ำโขงของรถแข่งจำนวนมาก จึงเป็นภาพที่น่าจดจำและเป็นความท้าทายแรกของการแข่งขัน จากนั้นเส้นทางได้ทอดยาวผ่านประเทศไทย มาเลเซีย และไปสิ้นสุดที่ประเทศสิงคโปร์ในวันที่ สิบแปด เมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า รวมระยะทางทั้งเส้นกว่า สองพันเก้าร้อยแปด กิโลเมตร ตลอดเส้นทาง ผู้เข้าแข่งขันต้องเผชิญกับสภาพถนนและสภาพอากาศที่หลากหลาย ซึ่งเป็นการทดสอบสมรรถนะของยานยนต์ และความสามารถของนักขับอย่างแท้จริง การที่นครหลวงเวียงจันทน์ได้รับเลือกให้เป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันแรลลี่ทางหลวงสายเอเชียครั้งแรก ถือเป็นเกียรติอย่างสูง และเป็นการประกาศให้ทั่วโลกได้เห็นถึงบทบาทของราชอาณาจักรลาวในเวทีระหว่างประเทศ อีกทั้งยังเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของลาว ในฐานะจุดเชื่อมต่อที่สำคัญบนโครงข่ายทางหลวงสายใหม่ของเอเชีย การมีส่วนร่วมของพระบรมวงศานุวงศ์ยิ่งเป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญที่ประเทศลาวมีต่อโครงการระดับภูมิภาคนี้ แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ The First Asian Highway Motor Rally ยังคงเป็นที่จดจำในฐานะการแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์ ที่ประสบความสำเร็จในการบุกเบิก และประชาสัมพันธ์เส้นทางคมนาคมที่สำคัญของทวีปเอเชีย โดยมีนครหลวงเวียงจันทน์เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางแห่งมิตรภาพ ที่เชื่อมโยงผู้คนในเอเชียไว้ด้วยกัน